สวัสดีค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างปากกานะคะ เป็นตัวอย่างผลงานองค์กรนะคะ อันนี้จะเป็นของผลงานองค์กร National University Laos นะคะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติของลาวนะคะ ก็เลือกที่จะใช้เป็นตัวปากกาด้ามโลหะสีดำนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นปากกาทรงที่ค่อนข้างที่จะนิยมนะคะ เป็นตัวด้ามสลิมสีดำ matte black นะคะ แล้วก็อะไหล่สีทองนะคะ ก็ลูกค้าหน่วยงานนี้ก็เลือกที่จะใช้เป็นโลโก้ตามด้วยชื่อของหน่วยงานนะคะ แล้วก็เป็นการเลเซอร์นะคะ เวลาที่เราเลเซอร์เนี่ยจะได้ออกมาสีออกทองแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราดูนะคะ ความคมชัดของงานเลเซอร์ เห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยนะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะ แล้วก็ตามชื่อหน่วยงานนะคะอ่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะออเดอร์เยอะนะคะสำหรับตัวนี้ก็หลายร้อยชิ้นนะคะอ่าก็จะเป็นตัวปากกาด้ามดำนะคะ เป็นตัวด้ามโลหะทั้งด้ามนะคะ อะไหล่ตัดด้วยสีทอง หมึกลูกลื่นนะคะ สีน้ำเงิน เดี๋ยวเราลองมาเขียนตัวนี้กันนะคะ ว่าน้ำหมึกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของอ่าสำหรับลองในส่วนของน้ำหมึกกันนะคะเป็นตัวหมึกลูกลื่นนะคะ เวลาที่เราหมุนใช้งานนะคะ ก็จะเป็นการหมุนทวิตแบบนี้นะคะหมึกค่อนข้างที่จะสีสดนะคะ เขียนลื่นนะคะเวลาตัวนี้นะคะ ใช้เป็นหมึกสีน้ำเงินเขียนออกมาลื่นนะคะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีน้ำหมึกก็ค่อนข้างสดนะคะ ก็อันนี้ก็เหมาะสำหรับปากการาคาไม่สูงนะคะ แล้วก็ทำชื่อได้นะคะ ก็สำหรับหน่วยงานที่ต้องการทำเป็นของแจกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เวลาเป็นตัวด้ามโลหะ เราก็เลือกที่จะใช้เป็นงานเลเซอร์ได้ลองดูนะคะ ก็จะสีอ่าทำออกมาได้สีทองนะคะเอ่อค่อนข้างที่จะดูเนียบอ่าสมเกินราคานะคะ แล้วก็แหนบสีทอง เวลาตัดกันก็จะค่อนข้างที่จะดูสวยงามเลยนะคะสำหรับตัวนี้ น้ำหนักของตัวด้ามนะคะ ค่อนข้างที่จะถือว่าไม่หนัก เดี๋ยวเราลองดูกันนะ ส่วนไซส์ตัวปากกาก็เป็นตัวปากกาความยาวไซส์มาตรฐาน น้ำหนักจะอยู่แค่ประมาณ สิบสองจุดห้า กรัมนะคะ แต่ตัวด้ามเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ ตรงนี้เวลาที่ทำชื่อมันก็จะได้สีทองตามนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นตัวด้ามสลิม เดี๋ยวเราลองวัดขนาดของความกว้างตัวด้ามกัน ก็คือด้ามไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ เห็นไหม ด้ามค่อนข้างสลิมมากนะคะ อยู่แค่ประมาณ ห้าจุดหก นะคะ มิลเองนะคะ ส่วนไซส์ยาวก็มาตรฐานนะคะ เวลาจับก็คือด้ามสลิม เพราะฉะนั้นเขียนก็ค่อนข้างลื่นมือนะคะ แล้วก็สีทองก็เป็นทองที่ออกสดใสนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้านะคะที่ใช้ว่าไว้วางใจใช้บริการนะคะ ก็ตรงนี้เลือกออกมาเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ ก็มี แต่อันนี้ก็คือเตรียมแพ็คจัดส่งนะคะ เวลาจะส่งเราก็จะเรียงใส่ถาดไว้นะคะ ไม่ให้ตัวเนื้อปากกามันกระทบกันนะคะ ถ้าเกิดเราวางโยนๆเนี่ย มันจะทำให้เนื้อปากกากระทบกันและเป็นรอยได้นะคะ แต่ว่าข้อดีของตัวปากกาด้ามสีดำออกด้านๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดรอยน้อยนะคะ อย่างดูนะคะ เวลาที่เราจับเนี่ย จะไม่ค่อยมีในส่วนของรอยนิ้วมือนะคะ ตัวด้ามดำ อ่า เห็นไหม ถ้าเกิดเป็นดำเงาเนี่ยมันจะเห็นรอยชัดนะคะ สำหรับตัวด้ามด้านเนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายไม่เป็นรอยนิ้วมือค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็เลยนำตัวอย่างนะคะ มาให้ชมกันสำหรับใครที่มองหาของขวัญให้องค์กรอยู่นะคะ แล้วก็สนใจเป็นในส่วนของพวกตัวงานปากกานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ในช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Penbrandname นะคะ Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะ รวมไปถึง Line แอด Boss Premium นะคะ ก็เรามีเซลล์โปรเจกต์ดูแลนะคะสำหรับแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะธิดาและก็ทีมงานปากกาแบรนด์เนมก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามเราทุกๆคลิปนะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ